สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับวันนี้บรรยากาศอยู่ที่ หอศิลป์นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ หอภาพยนตร์อีสานพี่น้องครับ คายอ้อพี่น้องครับวันนี้บอสโจจัดหนักจัดเต็มครับ ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ก็สิเป็นอ่าบรรยากาศที่ศิลปินเหล่าดารานะครับเพิ่นมีพิธี ไหว้ยอครู คายอ้อหมอลำวันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมหกแปดหอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แล้วก็เย็นนี้ก็ฉลองงานวันเกิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงลูกถามอาการป่วย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ดีขึ้นไหม
ดีดีขึ้นอยู่ครับ
อ๋อดีขึ้น
น้องน้องนั่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
แม่
ยาง
แต่ว่าผมนั่นดีแล้วแล่นได้แล้วโดดได้แล้ว
ว่ายังดิดิ มันขึ้นหรือเปล่า
<laughs>
เพิ่นไปกลุ่มเพราะว่า
ใช่ครับคีย์บอร์ดตัวใหม่ครับมาแล้ว
มีคีย์บอร์ดตัวใหม่
อ๋อขอบคุณครับ
จานบาสได้คีย์บอร์ดตัวใหม่
อาจารย์
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดใหม่แมนครับ ขอบคุณครับ
ไปยังกับกลุ่มเพราะว่าอย่างไร
กลุ่มภาวะ
ไปเอาคีย์บอร์ดด้วย
ไปเอาคีย์บอร์ด
อยู่กลุ่มเพราะว่า
อยู่กลุ่มภาวะครับมาอุดรได้วันนี่
เจ้
แมนครับ
แล้วนอนที่ไหน
อ่านอนอยู่ขอนแก่นครับ
นอนอยู่
เอาคีย์บอร์ดตัวเก่ามาซ่อมอยู่ขอนแก่นแต่ว่าตัวใหม่ก็สิเอามางานมื้อนี้ครับ ตอนนี้นั่งอยู่ร้านกาแฟครับนั่งอยู่นั่งท่า ย่างบ่ได้ นั่งอยู่นั่น พ่อใหญ่กรรชัยมาตัวให้หัวโพดมื้อเช้านี่
ไปแค่หัว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กรรชัยเรามาตัวให้หัวโพด
เออ แล้วจะเงียวแตกอีก
<laughs> จนเจ็บ
หัวก็เลย เจ้าของเลี้ยงได้ป่ะเนี่ยอาการ
ไข้แน่แล้วครับ
แน่ๆแล้ว
ดีดีแล้วครับดีขึ้นมาก
ไก่ไปคือว่าอัปเดตกันอีก
ๆอืม
คือว่าอัปเดตกันอีกไอ้บ้าน
อัปเดตอยู่ครับอัป
อัปเดตนี่มา
แม่นก็
ว่าท่านเห็นล่าสุดเด้อ
อ่าล่าสุดถ่าย
ใกล้แล้วแล้ว
บอบอไอ้นี่น้องอันนี้แล้วก็อีทแล้ว
ลงแล้วครับถ่ายลงแล้ว ก่ออิฐครับแม่นก่ออิฐ
ใกล้แล้วเดี๋ยวจะฉาบตรงนี้อย่างนั้น
บอ
ได้ครับเก็บเก็บไว้แล้ว
ใช่เลย
ที่นี่กัน
เก็บไว้ก่อน
โอ้ยพ่อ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 อันไอ้ก็อีทแล้วไม่กัน
อุ้ยผมผมตื่นเต้นโพดมันเร็ว
แต่ เออมันเร็วเกินคาด
เพิ่งสองเดือนเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่ามันสามเดือนแต่ว่าเพิ่งสองเดือนเองนะ
สองเดือนมันเร็วเต็มเกินคาดแล้วน้องก็บอกว่ามันไปผ่านมันตกใจเนาะมันมันมันเร็วเกินไปแต่แต่มันก็ไม่
เร็วเร็วโพด ตกใจ มันเร็วเกินไป
เอาอย่างอีก
แต่
อันเอาไปทั้งคนอีกพนะครับ
แต่ว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งกะจวดแฮง ยอมรับยอมรับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งมากสุดยอดมาก ปาด
เห็นแล้วยิ่งใหญ่อลังการไหมบ้า
เดี๋ยวเขาไปเมืองก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเขามาเมืองครับ อันนี้เข้าไปได้ไหม เข้าได้เนาะ ขออนุญาตนะครับเด้อ อ่าตัวพี่น้องครับ ที่หอศิลป์นะครับวันนี้ บรรยากาศ พี่น้องก็จะเห็นหลาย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 คนแล้วล่ะนะครับ ก็จะเห็นหลายแล้วนะครับเห็นเยอะมากนะครับ บรรยากาศภายในพี่น้องครับ มีไลฟ์สดด้วย ครับ สุดยอดเลยนะ ครับ เออ นกยูงสวยมาก อันนี้คือคายอ้อของจริง คายอ้อของแท้เลยพี่น้อง นี่คือคายอ้อเลยนะ อ่า คายอ้อสมัยก่อนแบบนี้เลยนะพี่น้อง ไม่คิดว่าต่อจะจะมาเจอแบบอยู่ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับพี่น้องครับ นี่ สถานที่นะครับ สวยงามนะครับ จัดงาน งานเริ่ม งานเริ่มประมาณ บ่ายโมงนะครับ สมชื่อหอศิลป์อยู่พี่น้อง ครับ พระพุทธรูปสวยมาก สาธุ ประติมากรรมหลากหลายนะครับ ประติมากรรมเยอะแยะมากมายนะครับ นี่หอศิลป์หุ่นขี้ผึ้งนะครับ มรดก อืม มีพระเกจิอาจารย์นะครับ อันนี้พระพุทธเจ้า หลวงปู่มั่น ผู้ใดแน่เนี่ย นะครับ เออ ตัวจริงตัวนี้เพิ่นก็สิส่ำนี้แหล้วเนาะ ครับ เออ โอ้ ประมาณนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็ออกไปด้านนอกดีกว่า เนาะ ครับ เขาว่าเมือง งานใหญ่มากครับ ใหญ่สุดยอด ครับ งานใหญ่มากนะครับ สุดยอด ศิลปินมากหน้าหลายตาครับ พอกัน แล้วก็เย็นนี้ก็จวดกับทีมงาน นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เขาจะพูดอย่างนี้จะเสียอย่างก่อนเนี่ยเด้ซึ่งสีท้ายคลิปซึ่งสีนั่นหนาแล่นหลัง
ไปไหน เออ เอาเฮ็ดเนาะ มันเป็นงานใหญ่นะครับวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับผม
ครับ
ตอนนี้ครับ
บอสโจมาแล้วนะ ครับพ่อครับ
เนาะ เก่งจริงๆเลยสองคนนี้เก่งจริงๆยอมรับเอาใจช่วยเด้อลูกเด้อ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
สุขภาพแข็งแรงทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละ
ครับ เช่นกันเด้อพ่อเด้อ
ทั้งสองคนเออ
พ่อมาแต่ทางไหนน้อครับ
พ่อมาจากกันมหาจุฬา บ้านกกศรี
อ๋อ บ่ บ่ไกลเนาะ
พ่อไก่ลูกสาวมาเฮ็ดงานลูกสาวมาส่งไว้แต่เก้าโมงพุ่นน่ะ
อ๋อครับ <laughs> เอาพ่อพ่อ
ว่าที่เอาบักกอมาฝากบอสเพิ่น
เอาครับ ครับผม เป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ สุดยอดมากครับ คุณพ่อมารอตั้งแต่เก้าโมงนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราครับมื้อนี้ ยอดมาก บอสโจก็มาถึงแล้ว
โอ้มันฟิวเอาใหม่
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ
หนึ่ง
เนี่ยบรรยากาศอยู่นี่นะครับ
จับแบบสองมือได้ไหมเพราะว่า
แล้วก็อยู่แบบ เราก็นั่งอยู่ร้านกาแฟพี่น้องครับ ร้านกาแฟ ดีนะครับ ป๊าด ผู้เฒ่า คนก็เริ่มมาแล้ว ทยอยเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ คลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะ บอสโจก็มาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ